สวัสดีครับ วันนี้สวนเกษตรเสริมทรัพย์ จะพาท่านมาชม บ้านพร้อมที่ดิน ที่1ไร่1ไร่บ้าน1หลัง ที่ดินติด ถนน2เลน ซึ่งสัญจรไปมาสะดวก บ้านหลังนี้ ปลูกติดถนน2เลน มี1บ้านหลังนี้ มีที่จอดรถหน้าบ้านแล้วก็มีโรงรถ เรียกว่า ขับรถมา ลงจากลาดยางก็ถึงบ้านเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับว่า บ้านหลังนี้มีกี่ห้อง ก็เดินมา ประมาณ10กว่าเมตรครับห่างจากถนนมา แล้วก็ถึงตัวบ้านบ้านหลังนี้เป็นบ้านยกพื้น เป็นบ้านชั้นเดียว ซึ่ง เป็นบ้านขนาดน่าอยู่ ครอบครัวย่อมๆก็คือ ตัวบ้าน ก็จะเป็นด้านหน้านี้เป็น2ห้อง แล้วก็ยาวลึกไป2ห้อง แล้ว ด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นที่จอดรถ เราเดินขึ้นไปชมตัวบ้านกันเลยครับ ว่าเป็นยังไง บ้านหลังนี้ปลูกได้ไม่นาน คุณยายท่านหนึ่งแกก็อยากจะไปอยู่กรุงเทพ แกก็บอกขาย เรียกว่าเป็นบ้าน2ห้องนอน1ห้องครัว แล้วก็ตัวบ้านก็เป็นห้องโถง ครับ แกบอกว่าปลูกยังไม่นานเท่าไหร่ ก็พื้นก็ปูกระเบื้อง ตรงนี้เป็นห้องรับแขก แล้วก็ด้านหน้า ก็จะเป็นมุก รับรองแขกด้านนอก ลมเย็นสบาย ก็เป็นที่นั่ง รับแขกด้านนอก เป็นบ้านขนาดครอบครัวย่อมๆมีที่ดิน1ไร่บ้าน1หลัง แล้วก็ มีสวนมะกรูด มะนาวอยู่หลังบ้านพร้อมที่จะตัดใบขาย เรียกว่า มาอยู่แล้วก็แบบทำกิจกรรมไม่มาก ก็พอไม่เหงา ก็จะมีมะนาว เก็บขายได้แล้วก็ใบมะกรูดตัดใบ เรียกว่ามีรายได้ทุกอาทิตย์ แบบพอเพียงนะครับ บ้านหนึ่งหลัง สวนมะนาวนี่ครับ บ้านหลังนี้ เราขาย ในราคาที่ถูก เดี๋ยวผมจะ วางไว้ใต้ลิงก์ใต้คลิป บอกราคา ท่านผู้ชมก็เปิดดูใต้คลิปนะครับ วันนี้สวนเกษตรเสริมทรัพย์ ขอลาท่านผู้ชมก่อนครับ ขอให้โชคดีมีชัย ตลอดปีตลอดไป สวัสดีครับ